สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสำหรับท่านใดที่ต้องการ statement นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 6 เดือนหรือ 1 ปี วิธีเอา statement จากธนาคารกรุงเทพนะครับ ง่ายๆผ่านทางมือถือครับ ให้เราเข้ามาที่หน้าบัญชีก่อนครับลำดับแรกลำดับถัดไปให้เรากดเพิ่มเติมครับ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเรากดตรงที่ข้อมูลส่วนตัวครับ ข้อมูลส่วนตัวตรงนี้ มันก็จะบอกว่าเราชื่ออะไร เบอร์มือถือเบอร์อะไร แล้วก็ตัวที่สำคัญก็คือ Gmail นะครับ Gmail ตรงนี้ Gmail อะไร นะครับ เพราะว่า Statement ของเราจะส่งผ่าน Gmail นะครับ Gmail ตัวนี้ก็จะแก้ได้ครับ เราเพียงแค่กดลงไป เราสามารถเปลี่ยน Gmail ได้เลยครับ นะครับ ท่านใดต้องการเปลี่ยน Gmail ก็สามารถเปลี่ยน Gmail ตรงฟังก์ชันนี้ได้เลยนะครับ ดูอีกครั้งนะครับ เข้าหน้าบัญชีครับ กดเพิ่มเติมครับ ข้อมูลส่วนตัวครับ เราก็จะเห็น ข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ หลังจากนั้น ให้เราเข้าไปหน้าบัญชีต่อครับ กดตรงที่มียอดเงินนะครับ ทุกคน กดตรงที่มียอดเงินกดเข้าไปครับ หลังจากที่เรากดตรงนี้ครับ เราก็จะเห็นปุ่ม3ปุ่มนะครับ จุด3จุด ให้กดเข้าไปครับ แล้วมันจะมีฟังก์ชันอยู่ด้านล่างครับ ขอรายการเดินบัญชีครับ กดเข้าไปเลยครับ หลังจากที่เรากดเข้าไปเสร็จนะครับ มันจะมีช่วงเวลา นะครับ เราก็กดเข้าไปตรงปฏิทินตรงนี้แหละครับ เลือกเอาเลยครับ จะเอาเดือนไหนปีไหนอย่างไร นะครับ ปีที่เท่าไหร่เดือนที่เท่าไหร่ จนถึงวันที่เท่าไหร่ นะครับ แล้วให้เรากดเลือกคำว่าภาษาไทย นะครับ หลังจากกดเลือกภาษาไทยเสร็จปุ๊บ มันจะมีปุ่มถ้าเรากดเลือกภาษาไทยปุ๊บ นี่ ปุ่มนี้จะกลายเป็นสีน้ำเงิน ให้กดส่งคำขอเลยนะครับ เขาบอกนะครับว่าเราขอบัญชีย้อนหลังได้สูงสุด 12 เดือนหรือ 1 ปีนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากเรากดคำขอเสร็จปุ๊บ ให้เราเข้ามาหน้า Gmail ครับ เข้าไปที่ Gmail ของเรานะครับ หลังจากเข้าไปที่ Gmail ของเรา นะครับ มันก็จะนี่ครับ ส่งรายการเดินบัญชี นะครับ รายการเดินบัญชีตรงนี้ นะครับ มันจะใส่รหัสโดยอัตโนมัติ นะครับใส่รหัสโดยอัตโนมัติ จะเอาวันเดือนปีเกิดของเรา มานะครับ ยกตัวอย่างเช่น มันจะเป็นรหัสแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูแล้วกัน นะครับ ถ้าใครเกิดวันที่1นะครับรหัสก็จะเป็น01เกิดวันเดือนกุมภาก็เป็น02แล้วก็ปี 1981ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือว่าวันที่1กพ 1981อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับวันที่21ธันวาคม ปี 1986นะครับ รหัสของท่านก็จะเป็น21121986นะครับถึงจะเปิดไฟล์ตัวนี้ได้ ง่ายๆครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ